อ่ะโอเคก็สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับผมดาพาดู และเจ้าเหลืองน้อยเลโวกับทีมงานสอสมชายนะครับผมนะเออ เปิดคลิปมาก็ดูหัวหน้าทีมเหยียบลั่นๆเลยนะครับผมนะ เออ จะหมดแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> ท่อผุๆนะแต่เสียงดังมากนะครับผมนะ ท่อผุๆแต่เสียงแหลมๆนะ โอ้ทางขึ้นนี้เริ่มหนืดไปเรื่อยๆแล้วนะครับผมนะ กับทีมงานสอสมชายและเจ้าเหลืองน้อยเลโว เอฟ อาร์ แปดสิบ นะครับผมนะ ขุดอยู่ทางนู้นเลยเดี๋ยวเราหา มุมสวยๆถ่ายนะครับผมนะโอเคเรา มามุมสูงกันบ้างนะครับผมนะ กับเจ้าสิงห์เอ็มดัมซิ่งนะครับผมนะ <laughs> โอ้ออกตัวนี้เพไลแกต้องเข็นนิดนึงนะครับผมนะเพื่อกระตุก <laughs> โอ้จมแล้วนะครับผมนะ โอ้ สภาพต้องเข็นนะครับผมนะเพราะว่าจมไปเกินครึ่งล้อแล้วนะครับผมนะ เออ ทำ <laughs> ทำเล่นไม่ได้นะ เจ้าสิงห์เอ็มนี่ปกติชอบแสดงนะเจอบ่ออย่างนี้เข้าไปนี่ <laughs> แสดงไม่ได้นะครับผมนะ เออ ร้อยสิบห้านะแต่แรงนี่ใหญ่มากนะครับผมนะ สภาพค่อนข้างดีนะทั้งสภาพรถสภาพเครื่องนะ ว่าคนขับก็ดูแลดีนะครับผมนะเจ้าสิงห์เอ็มดูแลรถได้ดีมากนะครับผมนะ ดู ที่ไหลนะครับผมนะ <laughs> ต้องปูทางให้รถมันวิ่งได้นะเพราะว่าดินนี่มันไม่แน่นนะครับผมนะมันไม่ใช่ดินทรายล้วนๆนะแต่เป็นดินทรายผสมดินเหนียวนะครับผมนะ ดินทรายปลอมนะ <laughs> ดูภายนอกนี่เหมือนดินทรายมากนะครับผมนะมันสวยมากเลยแต่ว่าถ้าเกิดเอาไปเท ถมที่ถมอะไรนี่เวลา ฝนตกนะ ติดรองเท้าเลยนะเดินผ่านนี่คือติดรองเท้าเลยติดขาเลยนะครับผมนะรถก็ลื่นแน่นอนนะถ้าเกิดไอ้เจ้าดินนี่มันโดนน้ำนะ แต่ว่าดูภายนอกนี่ก็คือเหมือนดินทรายนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเรียกว่าดินอะไรนะดินทรายปลอมดินสมอง หรือว่าดินทรายผสมดินเหนียวนะครับผมนะ <laughs> มีหลายชื่อนะเพราะว่าดินนี่นี่ มีตำนานเยอะนะตำนานรถจมนะครับผมนะ <laughs> ทั้งรถดำ รถขุดนะ เจอมาเจอกันเยอะนะครับผมนะกับไอ้เจ้าดินนี้นะครับผมนะ อ่ะมากับดาบก๊อฟนะครับผมนะ เค เอ็ม สโลนะครับผมนะคันนี้ก็ น่าจะสบายๆอยู่แล้วนะถ้า <laughs> ออกมาจากตรงตัวรถขุดได้นะ ก็น่าจะขึ้นกันไปได้แบบชิวๆนะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับผมนะ เดี๋ยวเรารอชมกันตอนเต็มรถอีกทีนะครับผมนะอ่ะดูดาบก๊อฟกันต่อนะครับผมนะเต็มแล้ว เหยียบเหยียบเยอะนะแต่รถก็ไปช้าๆนะครับผมนะเพราะว่าเขาใส่ slow มานะครับผมนะ ใส่ slow ออกเลยนะ <laughs> เพื่อความชัวร์นะ เพราะว่า ถ้าไม่ slow นี่ไม่น่าไหวนะครับผมนะเพราะว่าเครื่องเขาไม่ได้ใหญ่มากนะเน้นประหยัดนะครับผมนะ ดาบกอบก็คือเน้น น้ำมันน้อยๆนะ น้ำมันน้อยๆเงินเหลือเน้นๆนะเงินเหลือเน้นๆเนื้อๆแต่เรื่องความเร็วก็เขาไม่เหยียบแข่งกับใครนะครับผมนะเขาขับรถก็ ขับเหมือนไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับผมนะ <laughs> ขับเหมือน เหมือนปล่อยให้รอบมันเดินเบาไปเรื่อยๆนะเปลี่ยนแต่เกียร์ เกียร์เน้นประหยัดนะหนึ่งวันนี่ขนาดว่าน้ำมันแพงๆก็ ไม่ถึงหนึ่งพันนะครับผมนะน้ำมันเขานี่ ประหยัดมากนะรถ สำหรับดาบก๊อฟดาบก๊อฟสายประหยัด ก็วันหนึ่งก็อาจจะเที่ยวเพเขาประมาณวันละ <laughs> หนึ่งเที่ยวถึงสองเที่ยวนะแต่ก็คือ ถ้าเทียบกันเงินที่ลงทุนกับค่าน้ำมันแล้วก็เงินที่เหลือเนี่ยก็คือเขาจะเหลือเยอะมากนะครับผมนะ สำหรับดาบก๊อฟ นี่ก็เพไลแกก็เริ่มขุดไปเรื่อยนะครับผมนะ จะ พยายามปรับสระให้มันเสมอกันก่อนนะครับผมนะก็คือตักไอ้ดินที่มันเหลือเนินๆนะก็เหลือจากปีที่แล้วนะครับผมนะ ปีที่แล้วเราก็มาขุดนะ เพราะว่าตอนแรกนี่ตรงกลางนี่คือเป็นเกาะนะครับผมนะความสูงก็เสมอกับพื้นด้านบนเลย เราก็ตัดออกไปก่อนนะเอาแต่ว่าดินพอเท่าที่เจ้าของเขาต้องการนะ ดินพอแล้วก็ปีนี้สั่งเพิ่มก็มาตัดเอาไปอีกรอบหนึ่งนะ <laughs> รอบนี้ก็น่าจะ เสมอนะครับผมนะเพราะว่าร้อยเที่ยวนะงานวันนี้ก็เขาสั่งไว้ร้อยเที่ยวก็น่าจะพอดีนะครับผมนะวันนั้นก็กดได้อีกนิดหน่อยนะก็กดรอบสระเลยนะ เอาให้เสมอ อ่ะมากันต่อกับ เสียเละ ดัมซิ่ง <laughs> ในทีมฝั่งนี้นี่เสียเละน่าจะ แรงเยอะกว่าเพื่อนนะครับผมนะ รถเทอร์โบนะ กำนันโจ้ส่งเข้าประกวดนะครับผมนะ นี่ก็มาช่วยเราวิ่งนะเพราะว่า <laughs> ทีมงานเรานี่รถน้อยนะแต่ว่างานปากบ่อนี่ก็ขนาดนี้ก็พอดีนะ คันขบวนก็ดับเครื่องรอเลยนะเพราะว่า <laughs> กว่าจะขึ้นไปได้แต่ละคันนี่ใช้เวลาพอสมควรนะครับผมนะ แต่เกิดสตาร์ทเครื่องไว้นี่น้ำมันแพงอย่างนี้นี่เหลือน้อยนะครับผมนะว่างานปากบ่อต่อเที่ยวเขาก็เหลือ เที่ยวละไม่กี่บาทนะ งานงานนี้เทประมาณนี้อาจจะเหลือประมาณสัก เจ็ดสิบ ถึงแปดสิบหรือเปล่านะครับผมนะหรืออาจจะเที่ยวละร้อย ก็จะเหลืออยู่แค่นี้นะครับผมนะ เหลือไม่มากนะเพราะว่างานปากบ่อมันสามารถมัน วิ่งระยะใกล้นะครับผมนะวิ่งใกล้ๆอย่างนี้นี่ใส่แค่เกียร์หนึ่งสองสามประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ไม่ค่อยเปลืองน้ำมันสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรารอดู ตอนเสียและเขาขึ้นอีกทีนะครับผมนะ นี่น่าจะขึ้นสบายๆนะเพราะว่าเครื่องแรงเยอะกว่าเพื่อนนะครับสำหรับคันนี้ <laughs> โอเคดูเสียเละนะครับผมนะโอ้ ดับนะครับผมนะ โอ้ รถเทอร์โบดับนะฮะอายดับก็ไม่นี่ <laughs> แหมไม่น่าดับนะ ดับก๊อฟยังไม่ดับนะครับผมนะพอดับก๊อฟมีสโลว์ <laughs> นี่ก็เป็นเครื่องสดๆนะครับผมนะ เออ เสียงเทอร์โบนี่ไม่รู้ว่าพี่น้องได้ยินกันไหมนะครับผมนะเสียงค่อนข้างเพราะนะเสียงใสๆ อ่ะพี่ไหลแกก็ปูนะครับผมนะ น่าจะต้องปูทุกเที่ยวนะเพราะว่าถ้าไม่ปูนี่จม <laughs> จมแน่นอนนะครับผมนะ ว่าหนืดหนืดมากๆนะสำหรับเจ้า ดินเอ่อดินทรายผสมดินเหนียวนี่นะครับผมนะ อ่ะ คันต่อไป ใครจะมานะครับผมนะ อ่ะโอเคต่อกันกันกับ เสียโอนะครับผมนะ แคนเตอร์ ร้อยสิบห้านะครับผมนะ จะไหวไหม <laughs> สองร้อยบวกยังดับคาที่ไปแล้วนะครับผมนะเมื่อกี้ เราดูร้อยสิบห้านะแต่ตอนนี้พี่ไลแกปูทางไว้แข็งพอสมควรนะครับผมนะ น่าจะพอไปได้นะแต่น่าจะต้องกดคันเร่งพอสมควรนะเพราะว่าทางหนืดมาก เออ ลื่นแล้วนะครับผมนะ รอดันอย่างเดียวนะเพราะว่าฝืนไปก็จมนะครับผมนะ <laughs> รถไม่น่าไปแล้วนะเพราะว่า มีโคลนปนขึ้นมากับล้อแล้วนะ ยังไงก็ขึ้นไม่ไหวนะต้องรอให้พี่ไลแกดันหันมาดันอย่างเดียวนะพี่ไลแก <laughs> โกยอยู่นะครับผมนะ น่าจะ คิดว่ารถออกไปแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวแกหันมาดันนะครับผมนะ เอ้ย โอ้ หนืดนะ เออ แกก็ไม่ได้ลดดินนะครับผมนะ <laughs> ก็คือ วิ่งเป็นเอ่องานเที่ยวนะครับผมนะถ้า เราไม่ได้เหมานะถ้าเกิดใส่เป็นวิ่งเป็นงานเหมานี่เราน่าจะลดดินให้รถดำแล้วนะครับผมนะแต่ว่านี่คือวิ่งเป็นงานเที่ยวก็เลย ต้องใส่ให้มันเยอะๆหน่อยนะครับผมนะ เพราะว่า ถ้าเราใส่น้อยนี่ก็คือเขานับกันหนึ่งเที่ยวเหมือนเดิมนะมันจะเป็นการเอาเปรียบลูกค้านะครับผมนะเราใส่ให้แบบ ดีๆนะครับผมนะคือทางมันเป็นงานเที่ยวนะครับผมนะเราต้องใส่ดินให้มันเต็มเที่ยวนะ ใส่น้อยไม่ได้นะ ถ้าเป็นงานเหมานี่น่าจะใส่กันคนละสี่ห้าปุกี้พอนะครับผมนะทาง ทางเหนือรุ่นนี้นะทางไม่ชันนะ ถ้าเปรียบเทียบกับทางเอ่อฝั่งเจ้าหนึ่งห้าศูนย์ดีนี่ <laughs> คนละเรื่องเลยนะครับผมนะ ฝั่งนั้นนี่ชันมากชันแต่ว่าแข็งนะครับผมนะแต่ทางนี้นี่คือทางไม่ชันมากแต่ว่าหนืดนะ คนละฟิลกันนะครับผมนะ หนืดๆอย่างนี้ก็ตึงเหมือนกันนะแต่ว่า มันก็ถ้าเกิดหมดแรงก็จะอยู่กับที่นะ <laughs> แต่ทางฝั่งเจ้าหนึ่งห้าศูนย์นี่ถ้าหมดแรงนี่ไหลมาชนแมคโครแน่นอนนะครับผมนะ <laughs> แต่ฝั่งนั้นนี่ มีแต่จอมพลังนะครับผมนะเลยไม่มีปัญหา ฝั่งนี้น่าลุ้นกว่านะครับผมนะ <laughs> โอ้กลับมาที่ คันที่ห้านะครับผมนะ หัวหน้าทีม สอสมชายนะครับผมนะ กล้องกล้องมัวนะครับผมนะไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ รถนี่มันเจิดจ้าเกินไปหรือเปล่านะ <laughs> รถหัวหน้าทีมมานี่กล้องมัวกันเลยทีเดียวนะครับผมนะ โอ้ สอสมชายนะหัวหน้าทีม หัวหน้าทีมขอลั่นๆนะครับ <laughs> สอสมชายนะ <laughs> เดี๋ยวเราเราดูตอนเต็มอีกทีนะ ลั่นๆปิดคลิปกันไปเลยนะครับผมนะ <laughs> อ่าเต็มเลยนะครับผมนะ โอ้ <laughs> เออ แน่นอนนะรอบนี้เอาจริงนะรอบนี้ เออ ต้อง ต้องเตรียมนะครับต้องเตรียมให้เอาจริงนะไม่งั้นนี่ทำเล่นนะสอสมชาย <laughs> ถ้าไม่เตรียมให้เอาจริงนี่เดี๋ยวทำเล่นนะเดี๋ยวแสดงจมโชว์นะครับผมนะ อ่ะดูพี่ไหลพี่ไหลลงมาทำอะไรจ๊ะ เก็บบัวนะ น่าจะให้เจ้าตี้ control ต่อไปนะครับผมนะพี่ไหลลงมาพักก่อนนะเพราะว่า <laughs> ไม่ได้หยุดเลยนะ รถดำขึ้นไปนี่มัวแต่ทำทางนะ ไม่มีโอกาสได้หายใจหายคอนะครับผมนะ มาต่อกันกับเจ้าสิงห์เอ็มนะ โอ้ นี่ก็เที่ยงแล้วนะครับผมนะ น่าจะถึงเวลาพักเที่ยงนะ คลิปนี้ก็ถ่ายทำแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะใครรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ